สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Lotte Nowon นะคะ เดี๋ยวพาไปดูเลย นี่นะคะ อยู่ Lotte Store ที่โนวอนนะคะ เมื่อกี้ไปข้างในแล้วไม่ได้ถ่ายลืม นี่ก็จะมีของขาย อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ เข้ามาจากรถไฟฟ้า อันนี้จะเป็นลอตเต้ ลอตเตเรีย นั่นก็จะมีของขาย อันนี้จะเป็นชั้นล่างนะคะ โอ้ยเค้กก็น่ากินเลยอ่ะ ข้างล่างนี่จะเป็นพวกร้านขนมร้านเค้กอย่างเงี้ยนะคะ ร้านขนมปัง ช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย ทาร์ตไข่ ว่าจะอดใจแบบนี้อ่ะ อันนี้จะเป็นพวกวิตามินนะคะ ก็จะอยู่ชั้นเดียวกัน ไม่กล้าเข้าไปเลย พนักงานรอเพียบ อันนี้โอเมก้าสามโอเมก้าสาม fish oil ขึ้นไปข้างบนดีกว่านะ อันนี้ก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นชั้นล่าง เดี๋ยวค่อยดูกันใหม่นะคะสักครู่ อันนี้ก็จะเป็นชั้นเครื่องสำอางต่างๆ แบรนด์ต่างๆนะคะ มาดูเฉยๆไม่ได้ซื้ออะไรหรอกไม่มีตังค์ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของ Bobbi Brown โอซี่ อันนั้นก็จะเป็นแบรนด์ของ แม็ก อันนี้ก็จะเป็น ชูอิมุระ โอ้ยเยอะแยะอ่ะ เราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าเนาะ ชั้นนี้ก็จะเป็น เสื้อผ้าผู้หญิงแล้วก็พวกกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นของคิปลิง อันนี้ก็จะเป็นชั้นรองเท้าผู้หญิง เขาก็จะมีพวก เสื้อ เสื้อโค้ทเหรอเขาเอาเสื้อโค้ทมาวางไว้ โอ้ยหิวข้าวแล้วไปหาข้าวกินดีกว่านะ ข้างบนจะเป็นเสื้อผ้าผู้ชาย มันจะมีคัตชู อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าผู้ชาย เสื้อผ้าผู้ชาย ผ่าน ขึ้นไปข้างบน ข้างบนก็จะเป็นเสื้อผ้าพวก outdoor พวกกีฬาอะไรประมาณนี้ outdoor พวกกีฬา เกี่ยวกับพวกสปอร์ต แล้วก็จะมีเสื้อผ้าเด็ก แบรนด์ต่างๆ อันนี้เราก็ผ่าน ข้างบนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ไม่รู้จะกินร้านไหน ร้านนี้นะคะ มาดูเมนู เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทานอะไรนะคะ นี่นะคะบรรยากาศรอบๆร้าน ก็คนเยอะคนแน่นเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าสั่งอะไรไปนะคะ ดูบรรยากาศด้านล่างนะคะ มาแล้วนะคะหนึ่งอย่างจาจั่ว ผัดไทยมาแล้วนะคะ เป็นไงหน้าตาอาหารเราก็ใช้ได้อยู่ แต่ไปลองชิมก่อน